สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ากับผมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูเป็นการเมืองการเมืองสักหน่อยครับ แต่ผมสัญญาว่าจะไม่พาคุณผู้ฟังไปเครียดกับความขัดแย้งแน่นอนครับ เพราะวันนี้เราจะมาถอดรหัสกลไกสำคัญอย่างหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ เวลาสถานการณ์บ้านเมืองเริ่มตึงเครียด กับตอนที่มีชื่อว่า การยุบสภาไม่ใช่จุดจบ แต่คือการกดปุ่ม Reset เพื่อเริ่มเกมใหม่ครับ คุณผู้ฟังครับ เวลาเราได้ยินข่าวประกาศยุบสภาในหน้าหนังสือพิมพ์หรือสื่อออนไลน์ ปฏิกิริยาแรกของหลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายใช่ไหมครับ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว อีกแล้วเหรอ วุ่นวายอีกแล้ว หรือบางคนอาจจะมองว่านี่คือความล้มเหลวของรัฐบาล บริหารประเทศไม่ได้จนต้องเลิกรากันไปตัก แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้าเรามองลึกลงไปในเจตนารมณ์ของการออกแบบระบบการปกครองจริง ๆ การยุบสภาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นบทลงโทษนะครับ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นทางออก หรือเป็นวาล์วนิรภัย เพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้ต่างหากครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าทำไมต้องยุบ แล้วยุบแล้วใครได้ประโยชน์ ลองจินตนาการเปรียบเทียบง่าย ๆ แบบนี้ครับ สมมุติว่าการบริหารประเทศคือการขับรถคันหนึ่ง โดยมีคณะรัฐมนตรีเป็นคนขับและคนถือพวงมาลัย ส่วนสภาผู้แทนราษฎรเป็นเหมือนเครื่องยนต์และระบบนำทาง ทั้งสองส่วนนี้ต้องทำงานสอดคล้องกัน รถถึงจะวิ่งไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าวันดีคืนดี คนขับอยากไปทางซ้าย แต่เครื่องยนต์อยากจะไปทางขวา หรือคนขับเหยียบคันเร่ง แต่สภาดึงเบรกมือไว้ เช่นการไม่ผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญ หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ รถคันนี้ก็จะหยุดชะงักไปต่อไม่ได้ หรือที่ภาษาการเมืองเขาเรียกว่า ทางตัน หรือว่า Deadlock นั่นเองครับ ในระบบประธานาธิบดีอย่างอเมริกา เขาแยกกันเด็ดขาด วาระใครวาระมันไล่ออกไม่ได้ แต่ในระบบรัฐสภาแบบบ้านเรา เขามีเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่าการยุบสภานี่แหละครับ เอาไว้แก้ปัญหานี้ เมื่อคนขับหรือรัฐบาลรู้สึกว่าคุยกับเครื่องยนต์ไม่รู้เรื่องแล้ว ขัดแย้งกันจนทำงานไม่ได้ แทนที่จะดันทุรังขับต่อจนรถพัง หรือปล่อยให้ประเทศเป็นอัมพาต นายกรัฐมนตรีก็จะมีอำนาจตัดสินใจกดปุ่ม ยุบสภาครับ ซึ่งความหมายที่แท้จริงของมันที่ผมว่าสวยงามมากก็คือ การบอกว่าในเมื่อเราตกลงกันไม่ได้ งั้นเราหยุดเถียงกัน แล้วกลับไปถามเจ้านายตัวจริงกันดีกว่า เจ้านายตัวจริงคือใครครับ ก็คือประชาชนอย่างเราๆนี่แหละครับ การยุบสภาคือการคืนอำนาจการตัดสินใจ กลับมาใส่มือประชาชน เพื่อให้เราเลือกตัวแทนเข้าไปใหม่ เหมือนเป็นการล้างไพ่แล้วแจกใหม่ครับ เพื่อดูว่าประชาชนจะให้ฉันทานุมัติกับใคร ให้ใครเข้ามาทำหน้าที่ต่อ ดังนั้น การยุบสภาจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ แต่เป็นกระบวนการปกติในระบอบประชาธิปไตย เพื่อให้ประเทศได้ขยับออกจากจุดที่ติดขัดครับ แล้วหลังจากยุบสภาแล้วเกิดอะไรขึ้น ประเทศจะว่างเปล่า ไร้คนดูแลหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ครับ รัฐบาลชุดเดิมจะยังคงทำหน้าที่ต่อไป ในฐานะรัฐบาลรักษาการ เพื่อดูแลงานประจำวัน และเตรียมการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นภายใน 45-60 วันครับ ช่วงเวลานี้แหละครับ ที่เป็นช่วงเวลาทองของประชาชน เพราะอำนาจต่อรองจะกลับมาอยู่ที่เราเต็มที่ครับ นักการเมืองจะต้องกลับมาหาเรา นำเสนอนโยบาย และขอโอกาสจากเราอีกครั้ง สรุปแล้วนะครับ จากเรื่องของการยุบสภาในวันนี้ ผมอยากชวนให้คุณผู้ฟังมองมุมใหม่ครับว่า เมื่อไหร่ที่มีการประกาศยุบสภา อย่าเพิ่งรู้สึกเบื่อหน่ายหรือมองเป็นเรื่องวุ่นวายครับ ให้มองว่านี่คือสัญญาณเสียงระฆังที่บอกว่าอำนาจสูงสุดได้ถูกส่งคืนมาอยู่ในมือของคุณแล้วครับ มันคือโอกาสที่เราจะได้ทบทวนผลงานที่ผ่านมา ได้พิจารณานโยบายใหม่ๆ และได้กำหนดทิศทางของรถคันใหญ่ที่ชื่อว่าประเทศไทยอีกครั้งครับ ปากกาอยู่ในมือท่านแล้ว ใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจเกมการเมืองในมุมของโครงสร้างระบบได้ชัดเจนขึ้น และสนุกกับการติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วยความเข้าใจนะครับ ถ้าใครฟังแล้วมีมุมมองยังไง หรืออยากให้ผมเล่าเรื่องกลไกการเมืองเรื่องไหนให้ฟังแบบง่ายๆ อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ